รักสามเศร้าเราสามคนของคนเกิดวันศุกร์ มันจะมีทั้งเป็นผู้ต้องหาและเป็นผู้ต้องสงสัย ทำไมแม่หมอพูดแบบนี้ มันมีทั้งที่จับได้และยังจับไม่ได้นะ เรามาฟังกันไปทีละข้อนะ ตอนนี้มันมีการผิดสังเกต หรือบางคนอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้ ความสัมพันธ์นี้มันเริ่มมีความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ มันเห็นได้ชัดว่าความสัมพันธ์นี้จืดจาง รู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนพิเศษอีกต่อไป เหมือนเขาให้ความพิเศษนี้กับคนอื่น ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นมากเป็นพิเศษ อย่างเช่นเมื่อก่อนเขาไม่เคยให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ แต่เดี๋ยวนี้มันเหมือนกับว่าไปทุ่มเทกับสิ่งนั้น โดยที่ก็ทำตัวลับๆล่อๆ โดยที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มันมีการอยากถอย อยากทบทวน มีเว้นระยะห่างในความสัมพันธ์แบบแปลกๆ แต่ถ้าถามว่ารักครั้งนี้ทำไมเรายังอยู่ เพราะว่าเราคิดว่าความรักครั้งนี้มันมีค่ากับเรามาก มันให้ความมั่นคง และเรายังอยากจะพัฒนาความรักครั้งนี้ไปด้วยกัน อยากมีปลายทางร่วมกัน อยากทุ่มเท อยากดูแล และยังอยากเป็นครอบครัวกันต่อไป และเราก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้นะ แต่ทำไมเรายังรู้สึกโดดเดี่ยว มันเหมือนพยายามทำทุกอย่าง เราต้องทำยังไงดีเนาะให้เขารักเรา มันเป็นความรักที่ต้องพยายามอยู่เสมอ ความรู้สึกอะมันหมดไฟ มันไม่ว้าวเหมือนแต่ก่อน มันมีความเบื่อหน่าย หรือติดอยู่ในวงจรที่มันไม่ดีขึ้น ขาดเสน่ห์ต่อกัน มันไม่เหมือน มันไม่มีแรงดึงดูดเหมือนแต่ก่อน เมื่ออยู่ในความสัมพันธ์รักสามเศร้าเราสามคนเนี่ย เราคิดว่าเคยอยากจะจากไปนะ เคยอยากจะทิ้งไป แต่สุดท้ายก็ยังทิ้งไปไม่ได้อยู่ดี อาจจะมีภาระด้วยกัน มีลูก มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบด้วยกัน มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้ตัดขาด เราทำอะไรได้บ้าง เราก็ทำได้แค่อดทน เราคิดว่าความอดทน ความดีของเรามันจะทำให้เขากลับใจ บางคนถามว่าเธอโง่หรือเปล่า รู้ว่าเขาเป็นแบบนี้ รู้ว่าเขามีคนอื่น เธอก็ยังอยู่ จริงๆไม่ใช่หรอกค่ะ คนวันศุกร์เขารัก แล้วก็ยอมรับในความที่คนคนนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสีย แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งมันทำให้บางครั้งเขารู้สึกสงบและมีความปลอดภัย มันมีบางอย่างที่ผู้ชายคนอื่นเขาไม่มี หรือผู้หญิงคนอื่นเขาไม่มี แล้วก็เรารักเขา อยากจะคิดว่าความดีของเราจะช่วยให้เขาเปลี่ยน อยากจะพาเขาไปในเส้นทางที่ถูกต้อง เราคิดว่าเราจะทำความดีเพื่อให้เขาได้มองเห็นคุณค่าในตัวเรา ซึ่งเป็นคนมีเมตตาสูงไม่พอยังมีความอดทนสูงอีกต่างหาก แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนวันศุกร์ที่มันเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ลับๆ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้แล้วเกี่ยวกับบุคคลที่สาม ถ้าเราใช้ความอดทนรอคอยสิ่งหนึ่งที่เราจะได้รับแน่ๆคือเราเสียเวลา แต่ถ้าถามว่ามีโอกาสที่เขาจะกลับตัวกลับใจได้ไหมมี ทุกอย่างมันจะมีอุปสรรคของมันและผ่านไปได้ด้วยดี แต่อาจจะต้องใช้เวลาและความอดทนพอสมควรกว่าเขาจะเห็นคุณค่าในตัวเรา ดังนั้นบวกลบคูณหารให้ดี คุ้มค่าที่จะรอหรือคุ้มค่าที่จะรอให้เขาเปลี่ยนหรือเปล่า ไม่ใช่ตัวเราจะหมดแรงซะก่อนนะ ทุกความสัมพันธ์มันต้องมีระยะเวลา ขีดเส้นให้ดีว่าเราควรจะรอเขานานแค่ไหน ไม่ใช่รอไปทั้งทั้งตลอดชีวิตนะ
ฝากกดทุกปุ่มทางขวามือให้แม่หมอด้วยนะคะ
มันทำให้เราเสียเวลาเปล่าๆ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ขอให้คนวันศุกร์ตัดสินใจให้รอบคอบ และขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี